หน้าที่หนึ่งร้อยสาม เรื่องของบุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียนอันเต็มแล้วด้วยฟืน อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภซึ่งบุตรของบุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียนอันเต็มแล้วด้วยฟืน ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าสุปพุทธัง ดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดาร อันว่าเด็กทั้งหลายสอง อิติคือ อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ด้วย อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ด้วย ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ย่อมเล่น เล่นด้วยขรุบเนืองเนือง คุละกีลังแปลเป็นกิริยาวิเศษณะ ไม่ต้องออกสำเนียงอะไรคือ ย่อมเล่น เล่นด้วยขรุบเนืองเนือง ในเด็กทั้งหลายเหล่านั้นหนา อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ทอดอยู่ซึ่งขรุบ นึกถึงแล้วซึ่งพุทธานุสติ กล่าวแล้วว่า อนุความนอบน้อมใส่โหตุมาจงมีแก่พระพุทธเจ้าดังนี้ ย่อมทอดซึ่งขลุบ อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินอกนี้ แสดงอ้างแล้วซึ่ง คุณทั้งหลายของดิรถีทั้งหลาย กล่าวแล้วว่า อนุความนอบน้อมใส่โหตุมาจงมีแก่พระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้ ย่อมทอด ในเด็กทั้งหลายเหล่านั้นหนา อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ย่อมชนะ อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินอกนี้ย่อมแพ้ อันว่าบุตรของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นแล้วซึ่งกิริยาของบุตรของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐินั้น คิดแล้วว่า อันว่าเด็กนี้ ระลึกถึงแล้วอย่างนี้ กล่าวแล้วอย่างนี้ ทอดอยู่ซึ่งขลุบย่อมชนะซึ่งเรา แม้นว่าเราจะกระทำซึ่งกิริยาโยกิริยังขึ้นมาจะกระทำซึ่งกิริยามีอย่างนี้เป็นรูปดังนี้ อากาสิได้กระทำแล้วปริจยังซึ่งการสั่งสมรอบ ในพุทธา นุสติ ครั้งนั้นในวันหนึ่งอันว่า บิดาของเด็กนั้น เทียมแล้วซึ่งเกวียนหรือประกอบก็ได้ประกอบแล้วซึ่งเกวียน ไปอยู่เพื่อประโยชน์แก่ฟืนทั้งหลาย พาเอาซึ่งเด็กแม้นั้นไปแล้ว ยังเกวียนให้เต็มแล้วด้วยฟืนทั้งหลายในป่าทารุณังให้แปลว่าด้วย เข้ากับเข้าในภูรธาตุจากฉัตถีให้แปลว่าด้วยยังเกวียนให้เต็มแล้ว ด้วยฟืนทั้งหลาย ในดงอัตเวยังในดง มาอยู่ ปล่อยแล้วซึ่งโคทั้งหลายในที่อันมีความสำราญด้วยน้ำ ในที่ใกล้แห่งสุสาน ในภายนอกแห่งเมือง ได้กระทำแล้วซึ่งการบริโภค ซึ่งภัต ภัตตวิสคังซึ่งการบริโภคซึ่งภัต ครั้งนั้นอันว่าโคทั้งหลายของบุคคลนั้น เข้าไปแล้วสู่เมืองนั่นเทียวกับด้วย ฝูงหรือคณะแห่งโคอันเข้าไปอยู่สู่เมือง ในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวัน แม้ว่าบุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียน ติดตามอยู่ซึ่งโคทั้งหลายเข้าไปแล้วสู่เมือง เห็นแล้วซึ่งโคทั้งหลายในเวลาเย็น อาทยะ จูงแล้ว ออกไปอยู่ นิคมันโตออกไปอยู่ ไม่ถึงพร้อมแล้วซึ่งประตู ก็ครั้นเมื่อบุคคลนั้น ไม่ถึงพร้อมแล้วนั่นเทียวอันนี้เราใส่ตัวประธานมาก็คือคนรักษา ประตูเอาแล้วบุคคลผู้รักษาซึ่งประตูปิดแล้วซึ่งประตู ครั้งนั้นอันว่าบุตรของ บุคคลนั้นผู้เดียวเทียว นอนแล้ว ในภายใต้แห่งเกวียนในส่วนแห่งราตรี ก้าวลงแล้วสู่ความหลับ ก็อันว่าเมืองราชคฤห์เป็นเมืองมากด้วยอมนุษย์แม้ตามปกติโหติย่อมเป็น ก็อยังทารโกอันว่าเด็กนี้ นอนแล้วในที่ใกล้แห่งป่าช้า อันว่าอมนุษย์ทั้งหลายใน ในที่นั้นหรือในป่าช้านั้น เห็นแล้วซึ่งเด็กนั้น อันว่าอมนุษย์ ตนหนึ่งเป็นเสี้ยนหนามต่อศาสนา เป็นมิจฉาทิฏฐิย่อมเป็น อันว่าอมนุษย์ ตนหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิ ย่อมเป็น ในอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนาอันว่าอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ กล่าวแล้ว ว่า อันว่าเด็กนี้เป็นภักษาของเราทั้งหลายย่อมเป็น อันว่าเราทั้งหลายจงเคี้ยวกินซึ่งเด็กนี้ดังนี้ อันว่าอมนุษย์ นอกนี้ ห้ามแล้วซึ่ง อมนุษย์นั้น ว่า อันว่า อย่าเลย แล้วประโยคนี้ยกอยังทารโกขึ้นมา ประโยคนี้เป็นประโยคกรรมวาจก อันว่าเด็กนี้เต อันท่าน หรือเตอันเจ้ามารุจิอย่าชอบใจแล้ว ฉะนั้นประโยคนี้ต้องแปลเป็นกรรมวจกให้ได้ อย่าแปลเป็นกัตตุวจก ไม่งั้นจะผิดประโยคได้ ยกประธานขึ้นมาคืออันว่าเด็กนี้ อันเจ้าอย่าชอบใจแล้ว ดังนี้ อันว่าอมนุษย์นั้น อันว่าอมนุษย์นั้น แม้ผู้อัน อมนุษย์นอกนี้นั้นห้ามอยู่ ก็ใส่ อมนุษย์เสนะแล้วยกอิตเรนะมา เพราะว่าโสกันนั้นเตกันนั้น เดี๋ยวมัน แปลไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็อันว่าอมนุษย์นั้น แม้ผู้อันอมนุษย์นอกนี้นั้นห้ามอยู่ ไม่เอื้อเฟื้อแล้ว ซึ่งคำของอมนุษย์นอกนี้นั้น จับแล้วซึ่งเด็กทั้งหลายที่เท้าจับแล้วซึ่งเด็ก เด็กมีคนเดียว จับแล้วซึ่งเด็กที่เท้าทั้งหลายคร่ามาแล้ว อันว่า เด็กนั้น กล่าวแล้วว่าอนุความนอบน้อม แล้วก็ใส่โคตุมาจงมีแก่พระพุทธเจ้า ดังนี้ในขณะนั้น เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มี อ่าเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้สั่งสมรอบแล้วในพุทธานุสติ อันนี้แปลว่าสั่งสมรอบแล้ว เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้สั่งสมรอบแล้วในพุทธานุสติ อันว่าอมนุษย์ผู้กลัวแล้วแต่ภัยใหญ่ ถอยกลับแล้วได้ยืนอยู่แล้ว ครั้งนั้น อันว่าอมนุษย์นอกนี้กล่าวแล้วกะอมนุษย์นั้นว่า อันว่ากรรมไม่ใช่กิจ อันเราทั้งหลายกระทำแล้ว อันว่าเราทั้งหลายจงกระทำทันตกรรมังซึ่งทันตกรรม อัสสะทารกัสสะแก่เด็กนั้น ดังนี้ พระคมาโนถาสิ ได้ยืนรักษาอยู่แล้ว ซึ่งเด็กนั้น อันว่าอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าไปแล้วสู่เมือง ยังถาดแห่งโภชนะของพระราชาให้เต็มมาแล้วให้เต็มแล้ว ยังถาดแห่งโภชนะของพระราชาให้เต็มแล้ว นำมาแล้วซึ่ง โภชนะ ครั้งนั้นอันว่าอมนุษย์ทั้งหลายแม้ทั้งสอง เป็นราวกับว่ามารดาและบิดาของเด็กนั้นเป็น ยังเด็กนั้นให้ ลุกขึ้นแล้ว โภชิตวะก็โยนังอยู่ข้างบนนี้เป็นอโยกทารกังมาแล้วแปลเข้ากับตัวนี้ ยังเด็กนั้นให้บริโภคแล้ว ประกาศแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นว่า อันว่าพระราชาเทียว จง ทอดพระเนตร ซึ่ง อักษรทั้งหลายเหล่านี้ อันว่าบุคคลอื่น มาปัสตุจงอย่าทอดพระเนตร หรือจะแปลว่าเห็นก็ได้ อันว่าพระราชาเทียวจงเห็นซึ่งอักษรทั้งหลายเหล่านี้ อันว่าบุคคลอื่นจงอย่าเห็น ดังนี้ แล้วก็ ชินทิตวา จารึกแล้วซึ่งอักษรทั้งหลาย ในถาดแห่งโภชนะด้วยอานุภาพแห่งยักษ์ ไปแล้ว ในวันรุ่งขึ้นใส่ราชปุริสาขึ้นมาอันว่าราชบุรุษทั้งหลาย กระทำอยู่ซึ่งความโกลาหลว่า อันว่าภัณฑะ คือภาชนะอันโจรทั้งหลาย ลักไปแล้ว จากราชตระกูล ดังนี้ ปิดแล้วซึ่งประตูทั้งหลาย แลดูแล้วไม่เห็นอยู่ในที่นั้นออกไปแล้วจากเมือง แลดูอยู่ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย เห็นแล้วซึ่ง ถาด อันเป็นวิการแห่งทอง บนเกวียนอันเต็มแล้วด้วย ฟืน แล้วก็ จับแล้วซึ่ง เด็กนั้นด้วยความคิดว่า อันว่าเด็กนี้เป็นโจรย่อมเป็นดังนี้แสดงแล้วแก่พระราชา อันว่าพระราชาเห็นแล้วซึ่งอักษรทั้งหลายถามแล้วว่าดูก่อนพ่อ อันว่าเหตุนั่น อะไรดังนี้ อันว่าเด็ก อันว่าเด็กอาหะกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ อันว่าข้าพระองค์ย่อมไม่รู้ อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของข้าพระองค์ มาแล้วแล้วก็ยังข้าพระองค์ให้บริโภคแล้ว ได้ยืนรักษาอยู่แล้ว ในราตรี อันว่าข้าพระองค์คิดแล้วว่า อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายย่อมรักษาซึ่งข้าพระองค์ ดังนี้ ผู้มีภัยออกแล้วเที่ยว อันนี้แปลเป็นวิกฤตตาเพราะเราขึ้นอาหังมาเป็นผู้เข้าถึงแล้วซึ่งความหลับแล้วก็ใส่อัมหิมาย่อมเป็น อันว่าข้าพระองค์ย่อมรู้ซึ่งเหตุมีมาเท่านี้ดังนี้ ครั้งนั้นแม้ว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของ เด็กนั้นได้ไปแล้วสู่ที่นั้น อันว่าพระราชาทรงทราบแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น ทรงพาเอาซึ่งชนทั้งหลายแม้สามเหล่านั้นไปแล้วสู่สำนักของ พระศาสดากราบทูลแล้วซึ่งเรื่อง ทั้งปวง ปุจจิ ทูลถามแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าพุทธานุสตินั่นเทียว รักขาเป็นธรรมชาติเป็นเครื่องรักษา ย่อมเป็น หรือน้อแล อุทาหุหรือว่า อันนี้ก็ยกอนุ อนุสติโยมาเป็นตัวประธาน หรือว่าอันว่าอนุสติทั้งหลาย มีธรรมานุสติแม้มีธรรมานุสติเป็นต้นแล้วก็ใส่รักขา รักขา ก็ผมภาคคือโหนติอันนี้เป็นผู้ชนะต้องเป็นโหนติ หรือว่าอันว่าอนุสติทั้งหลายแม้มีธรรมานุสติเป็นต้นเป็นธรรมชาติเป็นเครื่องรักษาย่อมเป็นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดา ตรัสแล้ว แก่พระราชานั้นว่า ดูก่อนมหาบพิตร อันว่าพุทธานุสตินั่นเทียวเป็นธรรมชาติเป็นเครื่องรักษาเราใส่กุมภาก่อนโหติ ย่อมเป็นเกวลังอย่างเดียวหาไม่ได้ ปณะ ส่วนว่า อันว่า จิต อันนี้เป็นประโยค เหตุกรรมวาจกต้องใช้เยสังตัวนี้โยกชนานังขึ้นมาซึ่งเป็นตัวชติพัฒน์แต่แปลเป็นตัวอนะพิหิตอนะพิหิตกตา ส่วนว่าอันว่าจิต อันชนทั้งหลาย เหล่าใด ให้เจริญดีแล้วแปลเป็นเหตุกรรมให้ได้นะครับตัวนี้ไม่งั้นจะผิดประโยคได้อันว่าจิตอันชนทั้งหลายเหล่าใด ให้เจริญ ดีแล้ว ฉัพพิเทนะโยกฐาเนนะเข้ามา โดยฐานะมีอย่างหก ต่อมาประธานอยู่นี่กิจจังอันว่ากิจนี่อันเย นะรักขาวรเนนะวา ด้วยการรักษาและอันป้องกันอื่นหรือ แล้วก็อันนี้ก็ใส่อันเยหิมา ข้างหน้าก็เป็นเอกะข้างหลังเราต้อง อ่าข้างหลังต้องทำเป็น พหุ อ่าพหุให้ได้ ใส่ อันเย หิ อ่า อันเยหิมันโตสะเทหิวาหรือว่าด้วยมนต์และโอสถทั้งหลายเหล่าอื่น ยังไม่มี เตสังชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้ เมื่อทรงแสดงซึ่งฐานะหกทั้งหลายได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า เดี๋ยวเอาตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดา ตรัสแล้วแก่พระราชานั้นว่าดูก่อนมหาบพิตร อันว่าพุทธานุสติ อันเทียวเป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาย่อมเป็นอย่างเดียวหาไม่ได้ ส่วนว่าอันว่าจิตอันชนทั้งหลายเหล่าใดให้เจริญดีแล้ว โดยฐานะมีอย่างหก อันว่ากิจด้วยการรักษาและอันป้องกันอื่นหรือถือว่าด้วยมนต์และโอสถทั้งหลาย เหล่าอื่น ย่อมไม่มีแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้เมื่อทรงแสดงซึ่งฐานะหกทั้งหลายได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่าเราก็มาดูคาถา คาถาเราจะแปล สามคาถา ถ้าเราแปลคาถาแรกได้คาถาที่เหลือเราก็จะแปลได้ทั้งหมด ฉะนั้นคาถาแรกให้แปลตัวนี้ก่อน ให้แปลตัวนี้สติเป็นตัวประธาน อันว่าสติ อันว่าสติ แล้วก็ไปแปลเยสังได้เลยก็คือยกชนะนังมา อันว่า สติ ของชนทั้งหลายเหล่าใด อันไปแล้วในพระพุทธเจ้า ในในเวลากลางวันด้วย ในเวลากลางคืนด้วยแล้วก็ใส่กลุ่มภาคมา อัตถิ ใส่กลุ่มภาคมาก่อน คือ อัตถิ มีอยู่ แล้วนิจจังก็แปลเข้าในอัตถิคือตลอดกาล หนึ่งนิด อีกครั้งหนึ่งอันว่าสติ ของชนทั้งหลายเหล่าใด อันไปแล้วในพระพุทธเจ้าในเวลากลางวันด้วยในเวลากลางคืนด้วยมีอยู่ ตลอดกาลหนึ่งนิดแล้วก็มาแปล ข้างบนอันนี้โยกเตชนาขึ้นมา อันว่าชนทั้งหลาย เหล่านั้น แล้วก็แปลโคตมะสาวกาอันนี้ ถ้าเราแปลเป็นสำเนียงวิเศษณะเราก็เอาคำว่าผู้ขึ้นมาก่อนผู้เป็นสาวกของพระโคดม แต่ถ้าเกิดใครแปลเป็นวิกฤตตาคือเป็นสาวกของพระโคดมต้องใส่หุตวาขึ้นมาฉะนั้นตรงนี้เราถ้าไม่อยากใส่หุตวาก็แปลเป็นวิเศษณะของชนาธรรมดาคืออันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นผู้เป็นสาวกของพระโคดมเราก็แปลตัวนี้ย่อมตื่น ตัวนี้ก็แปลตื่นแล้วด้วยดีคือแปลเป็นเกียรวิเศษณะในพระพุทธชันติไม่ต้องสำเนียงอะไรย่อมตื่นตื่นแล้วด้วยดีในการทุกเมื่ออีกครั้งหนึ่งอันว่าสติของชนทั้งหลายเหล่าใดอันไปแล้วในพระพุทธเจ้าในเวลากลางวันด้วยในเวลากลางคืนด้วย มีอยู่ตลอดกาลเนืองนิดอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นผู้เป็นสาวกของพระโคดมย่อมตื่นตื่นแล้วด้วยดีในการทุกเมื่อ อันนี้ก็แปลเหมือนกันแล้วอันว่าสติของชนทั้งหลายเหล่าใด อันไปแล้วในพระธรรมในเวลากลางวันด้วยในเวลากลางคืนด้วย มีอยู่ตลอดกาลเนืองนิดอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นผู้เป็นสาวกของพระโคดมย่อมตื่นตื่นแล้วด้วยดีในการทุกเมื่อ แล้วก็อันว่าสติ ของชนทั้งหลาย เหล่าใด อันไปแล้วใน พระสงฆ์ในกลางวันด้วยในเวลากลางคืนด้วย มีอยู่ตลอดกาล เนืองนิดอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นผู้เป็นสาวกของพระโคดมย่อมตื่นตื่นแล้วด้วยดีในการ ทุกเมื่อฉะนั้นเราแปลเราจะแปลแค่ตรงนี้พอก็ปิดไปเลยดังนี้ ฉะนั้นถ้าแปลตรงนี้ได้ข้างล่างก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับเรื่องนี้ก็ เอาเท่านี้